ต้องบอกว่ามีความลงตัวมีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด แต่สิ่งที่ต่างก็คือด้านล่าง สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเอกิติศักดิ์ด้วงหิมครับในช่วงลองขับ by เอกิติศักดิ์ครับวันนี้มารู้จักกับรถอีกหนึ่งรุ่นที่ถือว่าเป็นรุ่นพิเศษ เพราะว่าชื่อเขาบอกแล้วครับว่าเขาคือ Ford Ranger XL Street Limited Edition ชื่อก็ลงท้ายแล้วว่า Limited Edition เพราะว่าในครั้งนี้เราพาคุณผู้ชมมารู้จักกับ XL Street อีกหนึ่งเวอร์ชันครั้งนั้นเป็น XL Street เวอร์ชันที่เราคุ้นเคยกับการเปิดตัวความ โฉบเฉี่ยวของตัวรถในตระกูล Ranger ที่มากขึ้น มาวันนี้ครับ ต้องบอกว่ามีความโฉบเฉี่ยวเปรี้ยวมากขึ้น ซึ่งผมต้องลงตัวบอกว่าในรายละเอียดการออกแบบของเจ้า XL Street Limited Edition เนี่ยต้องบอกว่ามีความลงตัวมีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด ตอนนี้ ขยับราคาขึ้นนิดครับ เป็น หกแสนแปดหมื่นสองพัน ขึ้นมาประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ซึ่งในการที่บอกว่ามีราคาที่ปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยมีความ สปอร์ตและรายละเอียดหลายอย่างที่เพิ่มเติมขึ้น เดี๋ยวเรามาชมครับว่าเจ้า XL Street Limited Edition คันนี้เนี่ย มีความโฉบเฉี่ยวความเปรี้ยวจุดไหนบ้างที่ต่างกับ เจ้า XL Street ตัวเดิม ครั้งนี้ Ford Ranger ก็นำตัว XL Street นะครับมาเติมความที่เรียกว่าความโฉบเฉี่ยวที่มากขึ้น กับ XL Street Limited Edition ในครั้งนี้เรามาดูครับว่ามีอะไรแตกต่างกันบ้าง เริ่มกันตั้งแต่ด้านหน้า ในด้านหน้าครับเป็นหนึ่งจุดที่มีความแตกต่างอย่างมาก ต้องบอกว่าความแตกต่างอย่างมากและสำคัญที่สุดเนี่ยเป็นอะไรไปได้นอกจากกระจังหน้า กระจังหน้าที่ถือว่าเป็นไฮไลท์เด่นของเจ้า Ranger เพราะว่าเป็นกระจังหน้าโลโก้ Ford เนี่ยต้องถือว่าท่านนับในตระกูล Ford เนี่ย เขาเป็นกระจังหน้าโลโก้ Ford ตัวที่สาม ตัวที่สามของ Ford Ranger ที่จำหน่ายในบ้านเราเลยที่ใช้กระจังหน้าที่เป็นสัญลักษณ์เขียนว่า Ranger และ คำว่า Ford เนี่ยตัวใหญ่เนี่ย นี่ก็ถือว่าเพิ่มความโฉบเฉี่ยวในมุมมองแล้วนะไฟยังเป็นชุดเดิม ในไฟของตัว XL Street เนี่ยมาจากในรุ่น XL ธรรมดาก็คือเป็นไฟหน้าฮาโลเจนธรรมดา มาพร้อมไฟเลี้ยวสีเหลืองเนี่ยไม่มี Daytime Running Light แต่เขามีออปชันนึงคือถ้าเปิดประตูครับจะไฟหรี่เนี่ยจะติดให้ก็คือเป็นการ เตือนเรื่องความปลอดภัยเอาไว้นะฮะ อีกจุดหนึ่งมีความเพิ่มเติมถ้าเรามองจริง คาดฝากระโปรงที่ไล่เรือกันชนยันด้านล่างเนี่ยคาดขาวแถบแดงเนี่ย เหมือนเดิมหลายๆคนจะบอกว่าเอ๊ะเพิ่มเติมไหมจริงๆจะบอกว่าคาดตัวนี้ขึ้นมายันหลังคาถึงท้ายรถเนี่ยยังเหมือนเดิมแต่สิ่งที่ต่างก็คือด้านล่าง เจ้าต้องบอกว่าสปอยเลอร์หน้าสปอยเลอร์หน้าเนี่ยที่เติมขึ้นมาเสริมแนวกันชน เดิมในรุ่นที่แล้วใน XL Street จะเป็นกันชนธรรมดานะครั้งนี้ในตัว XL Street Limited Edition มีเติมเรียกเติมตัวสปอยเลอร์หน้าเพิ่มเติมขึ้นมาให้ความโฉบเฉี่ยว แล้วต้องบอกสปอยเลอร์เนี่ยมันถ้าดูจริงๆจะเห็นว่ามันเตี้ยลงประมาณประมาณนิ้วหนึ่ง เดิมเนี่ยประมาณระดับนี้ครับมันจะหักลงเข้าข้างในเลยในตัวกันชนเดิม ตัวนี้เสริมขึ้นมาให้ความเรียกดูหนาขึ้นดูสปอร์ตขึ้นจากขนาดที่มันใหญ่ขึ้นแล้วเตี้ยลงเขาเรียกให้ลุคสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากขึ้นกับกระบะเจ้า Ford Ranger XL Street Limited Edition อ่ะเดี๋ยวไปดูด้านข้างมีอะไรที่เพิ่มเติมครับในด้านข้าง ในด้านข้างครับ จุดสำคัญที่เพิ่มเติมคือในเรื่องของสติกเกอร์ข้างที่มีการปรับลายใหม่ ต้องบอกงั้น ในเดิมทีต้องบอกใน Ford Ranger XL Street เนี่ยเขามีสติกเกอร์คาดข้างอยู่แล้ว แต่อาจจะแบบยังดูเล็กไปหรือยังดูแบบไม่เต็มที่ ในครั้งนี้ XL Street Limited Edition เนี่ยเพิ่มเติมคือตัวเส้นข้างเนี่ยที่เป็นขาวแดงแดงเนี่ยมีการวาดลายที่เขาเรียกที่รับตั้งแต่ด้านหน้าจนถึงกระบะท้าย ต้องใช้คำนี้เลยนี่มันรถซิ่งชัดๆไม่ใช่ไม่ใช่เอ่อเขาเรียกไม่ใช่กระบะคันเดิม เพราะว่าเขาเพิ่มเติมในเรื่องของสปอยเลอร์ข้างหรือสเกิร์ตข้างสเกิร์ตข้างด้านข้างลองดูครับสเกิร์ตข้างที่ไล่มาไล่แนวมาครับจนถึงด้านท้ายเนี่ยเขาให้ความสำคัญให้รายละเอียดได้ครบ สังเกตตัวสเกิร์ตข้างเนี่ยเขาไม่ได้เพียงแค่ว่าจบแค่ตรงนี้นะในตัวห้องโดยสารเนี่ยเราเห็นว่าเป็นห้องโดยสารแบบ Open Cab เนี่ยถ้าเรามองมาเนี่ย Open Cab เนี่ยมันจะจบที่ห้องโดยสารตัวเก๋งหัวเก๋งคันนี้ แต่ XL Street Limited Edition เนี่ยไม่ได้เรียกไม่ได้ทิ้งในรายละเอียดที่ขาดเขาใส่มาให้ครบ สเกิร์ตข้างมาถึงสุดแนวของหัวเก๋งแต่ช่วงกระบะเขาก็ยังต่อ ช่วงกระบะครับ ต่ออีกหนึ่งชิ้นมาถึงหน้าล้อ และอีกหนึ่งชิ้นที่รับมาถึงแนวใต้ไฟท้ายเขาเรียกว่าเป็นสเกิร์ตข้างที่มาเนี่ยในชิ้นทั้งหมดเนี่ยด้านข้างข้างละสามเลยแหละ คือเราจะเห็นแล้วว่าหนึ่ง สอง และก็สามล้อเหมือนเดิมล้อขอบสิบหกเนี่ยในไซส์ยาง สองหนึ่งห้า ซีรีส์เจ็ดสิบเนี่ยยังเป็นมาตรฐานของตัว XL ใน Ranger XL อยู่เนี่ยแต่ปรับให้มันเป็นสีดำในตระกูล XL Street ทั้งหมดตั้งแต่ตัวที่แล้วเนี่ยเป็นสีดำอยู่แล้ว ต้องบอกว่าดึงความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวได้มากขึ้น แต่ต้องบอกว่าถ้าเรามองถึงความสปอร์ตแบบเต็มที่เนี่ยล้อน่าจะเป็นหนึ่งจุดครับสำหรับคนที่ซื้อไปเป็นเจ้าของแล้วเนี่ยใช้งานเนี่ยเปลี่ยนล้อสักหนึ่งชุดนะ หาล้อขอบ สิบเจ็ด หรือ สิบแปด ที่มียางหน้ากว้างที่นิดเนี่ยน่าจะลงตัวเด็ดขาดได้มากขึ้นกับตัวเวอร์ชัน XL Street Limited Edition อันนี้ก็ถือว่าโดยรวมทั้งหมดของด้านข้าง นอกนั้นแล้วเนี่ยยังคงเป็นเหมือนเดิมอย่างที่ผมบอกว่าพื้นฐานก็คือตัว XL Street มาครั้งนี้เนี่ยเติมความ โฉบเฉี่ยวให้มากขึ้น ให้มีเส้นสายมีรายละเอียดที่ดียิ่งขึ้นอ่ะเดี๋ยวดูด้านหลังครับ ด้านหลังหนึ่งจุดที่ถือว่ามีความเปลี่ยนแปลงและมีความสปอร์ตมากขึ้น ในด้านท้ายครับของ Ranger เอ็กซ์ แอล Street Limited Edition เนี่ยต้องบอกว่าไฮไลท์ที่ผมพามาในความแตกต่างและรายละเอียดที่ถือว่าให้มากขึ้น เจ้าสปอยเลอร์ท้าย หรือที่เราเรียกว่า Ducktail เนี่ย เราจะเห็นว่าสปอยเลอร์ท้ายชิ้นเล็กบนตำแหน่งของฝากระบะท้ายเนี่ย ถือว่าเป็นตัวสำคัญนะที่เติมความสปอร์ตให้มากขึ้น ซึ่งถือว่าในครั้งนี้เนี่ย ทาง Ford เองต้องการสร้างความโดดเด่นกับการฉลอง ยี่สิบห้า ปี ซึ่งถือว่าในรูปทรงภายนอกเนี่ยถ้าในมุมของมาตรา A meter ใน เอ็กซ์ แอล Street คราวที่แล้วเนี่ยผมให้มาตรา A meter อยู่ประมาณแค่ เจ็ดจุดห้า แต่มาครั้งนี้เนี่ยผมบอกว่าในมุมของ เอ็กซ์ แอล Street Limited Edition เนี่ย มาตรา A meter เนี่ยผมให้ถึง เก้า ถามว่าทำไมคะแนนถึงขยับขึ้นมาได้ถึง เก้า เลย ต้องบอกว่าลุคภายนอกเนี่ยดูโฉบเฉี่ยวดูสปอร์ต ตอบโจทย์ในเรื่องความสปอร์ตและความโดดเด่นเนี่ยได้ดีเลย ต้องบอกว่าครั้งนี้เนี่ย เอ็กซ์ แอล Street Limited Edition เนี่ยทำได้ดีเลยต้องบอกงั้น ซึ่งถ้าเกิดจริงถ้าบอกว่าตรงๆนะถ้าได้ร้อยสักชุดนึงเนี่ยที่ที่มีขนาดที่อวบอ้วนกว่านี้เนี่ย น่าจะเรียกว่าคะแนนเต็มๆเอาไปได้เลย ได้ใจกันไปเลยครับ มุมนี้ในเรื่องของความสปอร์ตในมาตรา A meter ในวาระฉลอง ยี่สิบห้า ปีนี้ Ford เปิดตัว เอ็กซ์ แอล Street Limited Edition เนี่ยแค่ สามร้อย คัน ซึ่งหมายความว่าถ้าคุณสนใจเป็นเจ้าของต้องรีบนิดนึงครับ มีตัวเลือกนี้มีมาให้แค่ สามร้อย คันเท่านั้น แต่ทั้งนี้นั้นเดี๋ยวเราดูข้างในนิดนึงครับว่าข้างในมีความเปลี่ยนแปลงและมีออปชันอย่างไรบ้างกับเจ้า Ford Ranger เอ็กซ์ แอล Street Limited Edition คันนี้ไปดูข้างในกันครับ ภายในห้องโดยสารของเจ้า เอ็กซ์ แอล Street Limited Edition เนี่ยต้องบอกว่าพื้นฐานเนี่ยมาจากในเวอร์ชัน เอ็กซ์ แอล ซึ่ง เขาเรียกว่าเป็นกระบะแบบ cab เปิดได้หรือเรียก Open Cab เนี่ยที่เราคุ้นหูกันเนี่ย มือเปิดนะครับทำงานง่าย ใช้มือดึงปุ๊บนะเปิด ซึ่งจะเห็นถึงความกว้างขวางสะดวกสบาย ด้านหลังเนี่ยต้องบอกว่าสำหรับปิกอัพที่เป็น Open Cab เนี่ยเราอาจจะมองว่าเขาไม่ได้เน้นให้สำหรับในการใช้งานเป็นที่นั่ง แต่เอาไว้เก็บของไว้เพิ่มความสบายแต่ต้องบอกว่ายอมรับครับว่าเมืองไทยเนี่ยก็ยังมีผู้ที่ใช้กระบะแคปเนี่ยเป็นเพื่อการนั่งในเขาเรียกในห้องโดยสารด้านหลัง ฉะนั้นเนี่ยก็จะมีออปชันเสริมที่โรงงานไม่ได้ผลิตมาให้ก็คือ ถ้าเรามองเนี่ยพื้นกระบะหลังเนี่ยมีที่เก็บของมีหลุมเก็บของอยู่สำหรับใส่ยางใส่เครื่องมือต้องบอกไม่ใช่ยางอะไรยางอะไรอยู่ท้ายรถต้องบอกใส่เครื่องมือใส่แม่แรงเนี่ยอยู่ที่นี่ แต่ สังเกตครับจะมีออปชันเสริมก็คือมีตัวเบาะเสริมสำหรับที่เบาะที่เป็นออปชันเสริมที่เป็น after market เนี่ยทำออกมาสำหรับใส่ในห้องสัมภาระ หลังหรือในห้อง cab เนี่ยให้เราสามารถเพิ่มเรียกนั่งได้ แต่ถ้าถามว่ามันจะสบายเหมือนรถ double cab สี่ประตู คงไม่ แต่ถามว่าเป็นการเพิ่มตอบโจทย์ที่มากขึ้น ถ้าเราไม่ใช้ cab เนี่ยในการนั่งเลยเนี่ยผมว่าในการออกแบบคงไม่มีใครทำ ที่ดึงเปิด cab เนี่ยเปิดเปิดเนี่ยเป็นที่จับเนี่ยด้านในอย่างชัดขนาดนี้ ซึ่งถือว่าในการดีไซน์จะเห็นเลยว่า มีที่วางของวางขวดน้ำเนี่ยครับวางแก้วน้ำวางขวดน้ำเนี่ยอยู่ด้านข้างของเราเก็บของได้ และข้างบนเนี่ยก็จะเป็นที่ดึงที่จับเหมือนคล้ายๆที่จับประตูหน้า ในห้องโดยสารตอนหน้า ซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์หลักเนี่ย มาครั้งนี้นะครับในตัว XL Street Limited Edition เนี่ยต้องบอกว่ามาในเวอร์ชั่นของเกียร์ของเกียร์ธรรมดา เกียร์ธรรมดา หก สปีด ซึ่งเราจะเห็นเลยว่าในตำแหน่งของการนั่งเนี่ย เบาะเป็น manual มันมีระบบไฟฟ้าเป็น manual หมดเลยนะครับชุดนี้เจ้า XL Street Limited Limited Edition เนี่ยพื้นฐานมาจากในเวอร์ชัน XL เนี่ย เบาะเป็น manual เกียร์ธรรมดา หก สปีด ซึ่งถือว่าเป็นออปชันเดียวสำหรับตัว XL Street Limited Edition ซึ่งในการใช้งานจากการได้ทดสอบใช้งานต้องบอกว่าใช้งานได้ดีนะ อัตราทดเกียร์เนี่ย ถือว่ากระชับได้ดีพอสมควรยกเว้นเกียร์หนึ่งเนี่ยอาจจะสั้นไปนิดนึง แต่ มาถึงตรงนี้อยากจะบอกว่า ถ้าเขาเพิ่มถ้า Ford เนี่ยเพิ่มอีกหนึ่งรุ่นในรุ่นเกียร์อัตโนมัติเนี่ยน่าจะ น่าจะเรียกว่าให้ความที่ตอบสนองการใช้งานได้ดีขึ้นอ่ะถึงนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปลองขับดีกว่าว่า ในการขับของเจ้า XL Street Limited Edition เนี่ย มีความแตกต่างหรือเปล่ากับครั้งก่อนที่เราเคยทำการทดสอบไป เดี๋ยวไปลองครับ
ในช่วงลองขับครับ เราเริ่มต้นกันกับเรียกว่าสิ่งแรกเลย เนื่องจากอย่างที่บอกครับ XL Street Limited Edition เนี่ย พื้นฐานมาจาก XL Street ตัวเดิม ในเวอร์ชันของ XL XL ธรรมดามาจนถึง XL Street แล้วก็มา XL Street Limited Edition เนี่ย ยังคงเป็นกุญแจสตาร์ทอยู่ ก็คือใช้กุญแจเนี่ยครับสตาร์ทอยู่เนี่ย แต่ในกุญแจสตาร์ทเนี่ย เวลาเราบิดเนี่ย มันจะไม่ใช่บิดได้แบบเหมือนสมัยก่อน ถึงแม้จะเป็นเกียร์ธรรมดา ไม่ใช่เกียร์อัตโนมัติที่ต้องเหยียบเบรกสตาร์ทเนี่ย ในเกียร์ธรรมดาก็ต้องเหยียบครับ แต่เปลี่ยนเป็นเหยียบคลัตช์เหยียบคลัตช์ให้สุดครับเท้าซ้ายเหยียบคลัตช์สุดแล้วสตาร์ทอันนี้คือสิ่งสำคัญเลย อย่าลืมครับเพราะถ้าลืมเนี่ยเราจะงงนิดว่า บิดสตาร์ทแล้วไอ้กุญแจธรรมดาทำไมบิดสตาร์ททำไมติดกุญแจธรรมดาแต่เป็นเนื่องจากในรถรุ่นใหม่ครับที่เป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ยต้องเหยียบคลัตช์ เกียร์ธรรมดา หก สปีดใช้งานง่ายไม่มีอะไรมากก็คือเป็นจังหวะของเกียร์ H pattern ปกติ แต่เพียงแต่ว่าถ้าเราจะเข้าเกียร์ถอยหลัง อันนี้ย้ำเพิ่มนิดนึงก็คือเข้าเกียร์ถอยหลังก็คือ จะเป็นคล้ายๆตัวคีบเนี่ยครับให้ใช้นิ้วสอดคีบขึ้นมา แล้วก็ดันไปซ้ายสุดขึ้นบน นี่คือในตำแหน่งของเกียร์ถอยหลัง ซึ่งที่จะพูดเรื่องของการเข้าเกียร์หนึ่งเขาเรียกให้รายละเอียดของการใช้งานด้วย แต่สิ่งที่ผมอยากจะเน้นก็คือ ออปชันที่มีในเจ้า เอ็กซ์ แอล Street Limited Edition เนี่ย ถ้าได้เพิ่มสักนิดนึงนะครับ น่าจะช่วยให้เขาเรียกการใช้งานในเมืองทำได้ดียิ่งขึ้น เพราะว่าต้องบอกว่ารถกระบะแคปขับเคลื่อนสองล้อตัวเตี้ยเนี่ย ขนาดตัวรถเนี่ย ถือว่าเท่ากันหมด ต้องบอกว่าความยาวมิติภายนอกเนี่ยเรียกว่าเท่ากันหมด ไม่ว่าจะเป็น cab double cab ตัวเตี้ยหรือตัวสูงเนี่ยใกล้เคียงกันหมด อาจจะต่างนิดหน่อยเนื่องจากมีกันชนหลังไม่มีกันชนหลัง ซึ่งเจ้า เอ็กซ์ แอล Street Limited Edition เนี่ย เหมือน เอ็กซ์ แอล Street คือไม่มีตัวกันชนหลังมาให้ ใน เอ็กซ์ แอล Street Limited Edition เนี่ยไม่ได้ใส่เซ็นเซอร์กะระยะรอบคันอะไรมาให้เลย ต้องบอกงั้น ออปชันนี้ไม่มีเลย แต่สิ่งที่มีคือเขาให้เจ้าจอ แปด นิ้ว จอที่มีระบบ Sync เนี่ย Sync ทรี เนี่ยจอ แปด นิ้วเนี่ยทำงานถือว่าใช้งานได้ดีนะ เพราะก็สามารถต่ออ่า Apple CarPlay Android Auto มาให้ ทีนี้เราไปลองขับกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้างสำหรับสมรรถนะของเจ้า เอ็กซ์ แอล Street Limited Edition คันนี้ เครื่องยนต์ ในหัวข้อนี้หลายๆคนอาจจะถามว่าแล้วเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์ยังเหมือนกับเวอร์ชัน เอ็กซ์ แอล Street ตัวเดิม กับเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรนะ สี่สูบ แถวเรียง Common Rail Turbo สองจุดสอง ลิตรเนี่ยให้แรงม้าทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า กับแรงบิด สามร้อยแปดสิบห้า นิวตัน ซึ่งถือว่า ถือว่าโอเคนะ ในมุมนี้ ในการใช้งาน เกียร์เข้าง่าย น้ำหนักคลัตช์เบา เกียร์ก็ถือว่ากระชับได้ดี เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าอัตราทดถือว่าต่อเนื่องดี ยกเว้นนิดนึงก็คือเกียร์หนึ่งเนี่ยทำมารองรับเขาเรียกการใช้งานในมุมของบรรทุกหนักเนี่ย เพื่อจะใช้งานให้ได้ดีเนี่ย เกียร์หนึ่งจะค่อนข้างสั้น ดังนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของการใช้งานในเรื่องของ เรียก การตอบโจทย์ในการใช้งานอัตราเร่งเนี่ย ทำได้ดีเหมือนเดิม ซึ่งถือว่าผมก็ยังคงให้คะแนนในมาตราเอมิเตอร์เนี่ย ผมยังคงให้คะแนนในเรื่องของสมรรถนะ เครื่องยนต์ไปจนถึงช่วงล่างเนี่ย ผมให้ในระดับ เก้า นะ ถ้าเทียบในในเรื่องของกระบะขับเคลื่อนสองล้อ เครื่องยนต์ สองจุดสอง ตัวนี้เนี่ย ตอบโจทย์ได้ดี ซึ่งหลายๆคนบอกอ่ะแล้วถ้าเกิดในการขับในมุมที่ ในในในฐานะที่ว่ารถตัวนี้เป็นเขาเรียก character สปอร์ตเนี่ย ในการขับอย่างไร เราลองดูว่าออกมาไงบ้างอ่ะพร้อมแล้วไปครับ อัตราเร่ง ยาง สองหนึ่งห้า ขอบสิบหก ที่มีมาให้เนี่ย ต้องถือว่า รองรับการใช้งานกับอัตราเร่งของเครื่องร้อยสิบมาเนี่ย อืมในชีวิตยนต์พอ แต่ถ้าเกิดในมุมสปอร์ตเนี่ย ยางตัวนี้ ยังไม่สามารถรองรับ กับ อัตราเร่งที่มีแบบเหลือๆแรงบิดที่มากได้ต้องบอกที่ผมบอกครับเนี่ยลงถึงห้าแล้วก็ลงหกการขับถือว่าเครื่องยนต์ตัวนี้ในมุมสปอร์ตโอเคนะถ้าถ้าตอบรับกับลุคของตัวรถที่ดูสปอร์ตทำได้ดี ขาดนิดเดียวคือถ้าได้ล้อและยางสักชุดที่มันใหญ่ๆสปอร์ตกว่านี้หน่อยนะจะตอบโจทย์ได้มากขึ้นนะฮะในเรื่องนี้แต่เรื่องอื่นแล้วเนี่ยลุคเนี้ยสอบผ่านผมบอกยังคงให้เหมือนเดิมผมจะให้เก้าสำหรับในเรื่องของมาตราอิมิเตอร์ในหัวข้อนี้เนี่ยครับหนึ่งในเขาเรียกว่าหนึ่งในความพิเศษที่คุณจะได้รับจาก Ford Ranger เอ็กซ์ แอล Street Limited Edition ในครั้งนี้ต้องบอกว่าเป็นรถอีกหนึ่งลุคที่ Ford ทำมาตอบรับกับวาระครบ ยี่สิบห้า ปีในการดำเนินงานอยู่ในประเทศไทย ต้องถือว่าเป็นก้าวต่อไปที่สำคัญของ Ford วันนี้เวลาหมดครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนฝากไว้ว่าถ้าชอบแล้วยังไงแล้ว เป็นกำลังใจให้กันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ และอีกหนึ่งแอปดีๆครับ แอป Car Buddy แล้ววันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ